เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย พี่แตงอะแม่แตงเนี่ยกับแม่ปุ้ยอะดีลกันไว้แค่รอบห้องดำ
อา
คือดีลกันไว้แค่รอบห้องดำไม่ว่าจะเป็น first gate
อืม
รอบห้องดำแล้วก็มีเสริมรอบห้อง ชุดว่ายน้ำที่ขอนแก่นเสริมรอบนู้นรอบนั้นรอบนี้แต่เราก็ยืนยันตัวตนกับแม่ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าแม่หนูไม่ขอนั่ง final กับ prelim นะ
อา
แต่แม่ก็บอกว่ายังไงแกก็ต้องมานั่งยังไงแกก็ต้องมานั่งสุดท้ายเราคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พูดเล่นจนกระทั่งประมาณวันที่16ประมาณ
อืม อืม
11:35 ไลน์มาตึ้งรายชื่อกรรมการเราเป็นทั้ง final แล้วก็ทั้ง prelim
อา
กระเทยหัวโหลกเลยเอาไงพุ่งไปหาแม่เลยค่ะวันนั้นวุ่นวายเหมือนตายวันแรกแม่ปุ้ยกำลังยุ่งมากแม่หนูไม่อยากจะคุยด้วยอ๋อเหรอแม่ก็ตกใจ
เออ เออ
ตกใจเกิดอะไรขึ้นแม่ หนูไม่นั่งหนูไม่นั่งกรรมการหนูไม่เอา
อา
ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมแกไม่นั่งแกเหมาะสมที่จะนั่งหนูบอกแม่แต่ทีแรกเราไงว่าหนูไม่นั่ง
อืม
แกต้องนั่งแม่ฟังหนูนะณเวลาเนี้ยหนูเอาตัวเองไปเป็นนางงามแล้ว
อา
หนูเอาตัวหนูเองไปอยู่กับเด็กแล้วหนูรักเด็กหนู train เด็ก train แบบว่า20กว่าคน train แบบโค้ชวันต่อวันฉันบอกเบอร์ห้องเด็กเลยนะ
อา
เนี่ยห้องฉันนอนห้องนี้ฉันอยู่นี่ใครอยากคุยเรื่องอะไรกับฉันบอกมาใครถามอะไรบอกมาถามเรื่อง
อา
speech บอกได้ถามเรื่อง performance เราสู้ให้เด็ก train ให้เด็กเรา train เราสอนจนเรารักแล้ววันนี้แม่หนูไม่สามารถตัดสินใจเลือกใครได้แล้ว
อืม อืม อา
แม่ให้หนูอยู่หลังเวทีเถอะไปดึงศักยภาพเด็กหลังเวทีเนี่ยออกมาอยู่ข้างหน้าแล้วมันจะได้สวยเราบอกแม่อย่างนี้เลยแม่ก็เลยยอม
อืม อา ยืนยันไม่ได้เกี่ยวกับ drama ที่เกิดขึ้นตอนเราเป็นกรรมการในห้องดำเพราะมันมีหลายคนบอกว่ามีบางคนตั้ง
ดราม่า
status เลยบอกว่าทำไมเอาคนขายยำมาเป็นคณะกรรมการเออ
ไม่เอาจริงๆนะ คนขายยำอะถ้าหลายคนรู้จักประวัติแม่อะ รู้จักอยู่ทำสายสะพายมากี่ปีคะส่งประเทศไหนส่งประเทศไหนส่งประเทศไหนส่งเวียดนามคนนี้รู้ดีว่าฉันอะ2017ทำเวียดนาม
อา
Miss Globe Inter โลก Manhunt โลกได้มงโลกถูกไหมแม่แล้วก็ในไทยถือเวที
อา อา
Mister Tourism World 2เวที
อืม
ย้อนอดีตไป2003 2006 2011ฉันจะสอนสาครจันทร์สอนตั้งแต่2006นะ
อา อา
2011 ที่นั่นน่ะเพราะฉะนั้นเรื่องดราม่ามันจบตั้งแต่เรื่องห้องดำไปแล้วแล้วก็เราก็ออกมาไลฟ์สดปกติแล้วก็เล่าว่าอะไรเพราะว่านางงามเขาพูดแล้วแม่ปุ้ยพูดแล้วแล้วก็ไลฟ์สดปกติแม่ไม่ได้ว่าอะไรเลยแม่ไม่ได้แม่กลับขอร้องให้อยู่ต่อแต่ว่าแม่เพื่อความยุติธรรม
อา อา อืม
หนูอะความรู้สึกหนูอินกับนางงามไปแล้วหนูไม่สามารถเลือกลูกหนูได้แล้วหนูทำไม่ได้ ไม่ใช่นางเอกไม่ใช่นางฟ้าแต่อยากส่งเพราะว่าเราเห็นถึงความสู้ของเด็กที่อยู่หลังเวทีตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยออกมาจากหลังเวทีนะ
อา อา
บิวเด็กทุกคนบิวเด็กทุกอย่างใครพลาดใครล้มจุดไหนถ้าเห็นมือถือเนี่ยช่วยจด recap ให้เด็กตอนซ้อมเลยนะ
อา
ประมาณนั้นไม่มีอะไรเลยแล้วก็เราไม่อยากนั่ง
อืม
เรากลัวแบบว่าการนั่งของเราเนี่ยเป็นตะคริว อายุเยอะแล้วนั่งนานๆเดี๋ยวเป็นตะคริว
อ่ะแม่แต่ถามมาโกรธไหมเอาจริงๆกับ status ที่แบบว่าคนบอกว่าทำไมเอาแม่ค้าขายยำมาเป็นคณะกรรมการ
แวบแรกเลยนะ
เออ
รู้สึกอ่ะแล้วก็รู้สึกแบบหน่อย
อ่า
แต่ตั้งสติแป๊บหนึ่งหน่อยทำไมเขาไม่รู้นี่ว่าอดีตที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปอธิบายว่าเราทำอะไรบ้าง
อ่า อืม
แต่สุดท้ายแล้วแม่มองเรื่องนี้กลับมากับตัวเองว่าคนไม่รู้คือคนไม่ผิด
อืม
แต่พอเขารู้แล้วเขาก็ไม่ว่าอะไรเรา
อ่า
แล้วก็คำว่าแม่ค้าขายยำแม่ค้าขายยำผิดอะไรอ่ะ
เออ
มันคืออีกหนึ่งอาชีพคนเป็นแม่ค้าคนนี้รู้ไหมว่าเรียนนางงามหมดไปกี่ล้านรู้ไหมว่าเรียนนางงามไปกี่ประเทศรู้ไหมว่าทำอะไรกับวงการนางงามมาบ้างแต่เราแค่ไม่มาออกมาบอกส่วนข้างหน้าแล้วจึงอยากจะบอกว่าหลายๆคนบอกแม่ค้าขายยำไม่มี
อืม
attitude ไม่มีทัศนคติเธอขาโควิดหนึ่งฉันหมดไป1.5 ล้านกับการเรียนต่างๆนานาเชื่อไหมเพราะฉะนั้นเรามองเรื่องนี้เป็น well educated person เป็นมูลค่าเป็นทองคนว่าเราปุ๊บโอเคอันนี้ไม่จริงอันตัดทิ้งอันนี้จริงปรับปรุงกลายเป็นเครื่องประดับเอามาประดับตัวเองเป็นตุ้มหูเป็นเพชรเป็นต่างหูเป็นทองคำขาวแม่มองเป็นมูลค่าเลยนะใครจะดราม่าแล้วแต่แม่ไม่ติดเพราะว่าแม่ไม่ได้ลอยเหนือดราม่าแม่รู้สึกว่าแม่ไม่เสพดราม่าเหล่านั้นเพราะความจริงคือความจริงอยากจะบอกเด็กทุกคนข้างหลังเหมือนกัน
อ่า อืม
real size ข้างในคือสิ่งสำคัญอย่าทรยศหัวใจใครแม้กระทั่งหัวใจตัวเอง
อืม หรือว่าเป็นเพราะว่าในใจเรามีคนที่ชอบแล้วก็เชียร์อยู่แล้วเราเลยแบบเอ้ยฉันไม่เป็นคณะกรรมการดีกว่าเออ
มีหลายคน
เออ
ไม่ได้ไหมแม่
เอาตรงนี้มีเลือดผสมไหม ชอบนางงามเกิน2 คนมีไหม
อ่า
มีไหมมีไหมมีทุกคนมีหมด
อ่า
เลือดผสมมีแต่พอมาเห็นเลือดผสมไม่เท่าไหร่เห็นม้ามืดนี่สิกระเทยเอ๋ยในห้องดำอ่ะ
เออ
ดอก ขนาดนี้เลยเหรอมีดอกพูดได้ไหมได้แบบโอ้ดูดเอานะแล้วพอเสร็จปุ๊บคือพอเห็นในห้องดำอ่ะขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เราก็แบบโอ้มันเห็นศักยภาพของน้องๆอ่ะเห็นความพยายามเห็นการต่อสู้เธอลองคิดดูสิ 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนอ่ะแล้วก็ตี 2ตี 3ตี 4ลุกปลุกพรุ่งนี้นัดกอง7 โมง7 โมงเช้า6 โมงครึ่งตี 5 10 โมงอ่ะแล้วเด็กมันสู้จนวินาทีสุดท้ายอ่ะถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะ
อ่า
แต่สติคือสิ่งที่สำคัญแล้วข้างหลังเวทีเด็กไม่มีใครเลย
อืม
เราก็เลยบอกไม่ได้เสียสละตัวเองนะฉันอยู่กับพวกเธอแล้วกันฉันเลือกแล้วที่จะอยู่กับพวกเธอใครมีปัญหาอะไรเดินมาคุยกับฉัน
อืม
ก่อนขึ้นเวทียังคุยกับเด็กทุกคนจดคอมเมนต์ให้เด็กทุกคนเลยข้างหลังเวทีร้อนมากร้อนอากาศร้อนนะ
อ่า
แล้วก็ความร้อนแรงข้างหลังเวทีอะไรนะ
ไอ้ไม่เย็น
แอร์ไม่เย็นหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แอร์เย็นแต่ว่าแอร์เย็นแค่ไหนมันก็ทำให้ร้อนความร้อนแรงมันบังเกิด
อ๋อ อ่ะแม่แต่ไหนๆแม่แต่ก็ไม่ได้นั่งเป็นคณะกรรมการแล้วพอ top five ให้หนูหน่อย
ไม่ขอ
อ่า
ไม่ขอ
ทำไม
รู้กันอยู่แล้วป้า
อ่า หนูยังไม่รู้เลยหนูยังไม่รู้ไม่ต้องขอ
นี่แม่แปลไม่รู้เลยแม่
เออหนูยังไม่รู้เลย
แม่
top five ในใจแม่ก็ได้
ขออนุญาตกลับไปแบบนะแม่ค้าขายยำจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ มัวแต่ยำหนึ่งป้าวันวันหนึ่งอ่ะ
อ่ะขอหน่อยขอหน่อย
ไม่ขอไปตามดูเอาเอง
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรกับน้องๆบ้างเพราะว่าจะตัดสินแล้ว
ลูกเอ้ยอยากจะบอกว่าสิ่งที่หนูสู้มานะแม่เห็นบางคนน่ะน้ำตาไหลร้องไห้มีเด็กคนหนึ่งพูดว่าหนูตอบคำถามไม่ได้เพราะแม่ไม่อยู่แม่ไปเข้าห้องน้ำแล้วบอกเอาแล้วถ้ากูตายอ่ะมึงก็ตายตามกูเหรออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าเหมือนเมื่อหนูไม่เห็นแววตาแม่หนูทำอะไรไม่ได้เราอยู่กับผูกพันกับเขาขนาดนี้เราบอกว่าจริงๆแล้วอยากให้เด็กทุกคนเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าทุกคนมี
เออ
value แล้วก็มีมูลค่าในตัวของตัวเองวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของหนูแต่พรุ่งนี้ไม่แน่อนาคตไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนที่หลายๆคนมองว่าเป็นตัวเต็งอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม อืม
ม้ามืดอาจจะชายมาก็ได้และคนที่เป็นตัวเต็งอยู่แล้วก็อาจจะเข้ายืนรอจับมือแล้วก็ได้
อ่า
อะไรนะคะใครคะ
อยากรู้มามืดอะแม่
ม้ามืดตอนนี้กำลังแบบ สามสี่คนเนี่ย พุ่ง
วิ่งแข่งกันอยู่เลยใช่ไหม
วิ่งแข่งกันอยู่เลยนะม้ามืด 3-4 คนเนี่ย ถึงไม่เป็นกรรมการไงนี่ถึง
ภาคเหนือภาคใต้ค่ะแม่มา
โอ้ย เราอยู่ตรงไหนเราอยู่กรุงเทพเราไม่บอกว่าภาคเหนือภาคใต้เราบอกว่าถ้าสมมติว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราไม่รู้เดาเอาเอง คือต้องบอกว่าทำไมถึงไม่พูดวันนี้เรายังทำงานให้เขาอยู่หลังเวทีเพราะฉะนั้นแล้ววันใดที่เรามาเป็นด้วยกันอ่ะเป็นผู้ชมอ่ะโอ้วันนั้นจะเคาะให้มันเลยนะ
อ่า อ่า
แต่วันนี้เรายังอยู่หลังเวทียังเคาะไม่ได้ยังเห็นอะไรอยู่เพราะฉะนั้นยังไม่อยากเอาของกองเนี่ยมาแชร์อยากบอกใจแทบขาดเธอ
อ่า อืม
กระเทยอะเนาะแต่ชุดสวยมาก บอกเลย
เออ
ชุดสวยมากเธอโอ้ยอะไรนะ
สีอะไรคะสี
ชุดเหรออาจารย์ไทยสีละหนึ่ง <laughs> วันนี้วันไหน
ไม่วันนี้เจ้าที่ชอบสีอะไร วันนี้
โอ้ my god เจ้าที่ชอบหลายสีมากเลยอ่ะเจ้าที่ชอบหลายสีนะอย่าว่าแต่เจ้าที่เลยอ่ะ
เออ
เจ้าของเวทีก็ชอบ
เจ้า <laughs> โอ้ยต้องไปถามเจ้าของเวทีซึ่งเจ้าของเวทีนู่นน่ะวันๆนู่นน่ะนั่งขายของอยู่นั่นน่ะ
เออ
ไม่บอกอย่างที่บอกว่าวันๆต้องให้กำลังใจแม่ปุ้ยนะเธอในเรื่องจริงนางไม่หลับไม่นอนเอาเวลาไหนเนาะ
เออ
ใดๆอยากเคาะเหลือเกินแต่ตอนนี้เคาะไม่ได้เดี๋ยวตอนมงแล้วมาเคาะให้ฟัง
อ่าอ่ะแม่แต่มีอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ครูกายแก้ว
ว่า ว่าแล้ว วันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นตอน5 ทุ่มแม่มดดำอีแตงพรุ่งนี้ไปถ่ายรายการอะไรอ่ะแม่ ไปถ่ายรายการคชาพาไปมู
อ่า
แล้วก็ค่ะแม่แล้วถ่ายยังไงไม่รู้มึงไปถ่ายรายการไปถามเอาเองเอาแม่จะถ่ายไม่ถ่ายค่ะแม่สักพัก
อ่า อ่า
บ่าย 11 โมงมึงไม่ต้องไป10 โมงไปบ่าย 3ค่ะแม่แล้วใส่ชุดสีอะไรอะแม่ไม่ถามเอาเอง
อ่า
สุดท้ายแล้ว ก็คืออยากจะบอกว่าวันนั้นก็คือคชาพาไปถ่ายรายการที่ครูกายแก้วแต่ตอนหน้าก่อนหน้าครูกายแก้วเนี่ยต้องบอกว่าไปถ่ายมาหลายที่ในวันเดียวกันแต่ครูกายแก้วเขามีอยู่แล้วนะจริงๆแล้วนะ
อ่า
มีอยู่แล้วตรงห้วยขวางด้านหลังอ่ะด้านหลังห้วยขวาง
อ่า
พระพิฆเนศอ่ะมีมานานแล้วจริงๆแต่ทีเนี้ยแม่มดดำก็ครูกายแก้วเนี่ยจริงๆแม่มดดำเคยทำรายการมา
อืม
10-20 ปีแล้วล่ะใดๆก็ตามแต่แล้ววันนั้นก็คือไปถ่ายรายการแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
อ่ะสุเออ
เห็นว่าถ่ายไม่จบด้วย
ทางไม่จบคือเทปย้อนอดีตไป20 ปีแต่เทปล่าสุดอะคือถามจบแล้ว
อ่า
ก็แม่มดดำได้อธิบายในรายการแฉไปหมดแล้วนะวันนั้นแต่รูปเราก็หลาเนาะ
เออ
อะไรอะครูนางงามไปไหว้ครูกายแก้วอะไรอย่างเงี้ย
แกไว
ไวมากกระเทยแบบสาธุอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแม้แต่ถามความส่วนตัว เราได้มีโอกาสไปถ่ายรายการได้ไปเจอส่วนตัวคิดว่ามีไหม
ก็ขอเราได้นะ
อ่า
ขอตอนห้วยขวางอ่ะ
อ่า
ได้แต่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันเราได้จากอะไรเพราะขอหมดเลย
อ่า
ขอยกแผง
อ่า
ขอเหมือนกัน
อ่า
ห้วยขวางมีองค์พ่อพิฆเนศเนาะมีพระราหูมีองค์พ่อองค์แม่และมีองค์ด้านหลังก็ขอเหมือนกันทั้งแผงแพทเทิร์นเดียวกันแต่ก็ได้ก็เลยเราไม่สามารถบอกว่าได้จากอันองค์ไหน
อ่า อ่า อ่า
แล้วเราไปแก้บนยังไงแล้วขอขนาดนั้นอะ
อ่า เออ เราเอาอะไรไปไหว้ด้วยตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นเหรอใช้จิต
อ่า
อย่างเดียวเลยตั้งจิตอย่างเดียวเลยตอนนั้นน่ะ
เออ
แค่นั้น
คือไม่ได้ใช้ลูกหมาลูกแมว
เราให้ไม่มีโนเธอทองน้ำผึ้งน้ำหอม
อ่า
ดอกไม้แค่นั้นถ้าได้ยินจากปากเขานะแค่นั้นจริงๆลูกหมาลูกแมวไม่รู้มาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน
อ่า เออ
แต่ เป็นคนกินแมว <laughs> ไม่เกี่ยวเลยจริงๆไม่เกี่ยวจริงถ้าจะดูประวัติเขานะเท่าที่ฟังสัมภาษณ์และอยู่ในเหตุการณ์อะไรอย่างนี้
อ่า อืมรู้สึกยังไงว่าอยู่ดีมันกลายเป็นเกิดดราม่าแบบว่าไม่ควรเอาไปไหว้ผีกันแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดสงครามการเมืองศาสนากีฬาความศรัทธาและความเชื่อมันแกปห่างกันแค่นิดเดียวเองเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความเชื่อและบริบทของแต่ละคนคนหนึ่งเชื่อคนหนึ่งไม่เชื่อมันไม่สามารถวิเคราะห์กันได้มันเรื่องของความรู้สึก
อ่า อ่า
ใครเชื่อก็สาธุใครไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับบริบทของสิ่งที่เขาจะเป็นต่างๆนานาอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจต่อให้ไหว้แค่ไหนถ้าเธอไม่ทำล่ะมันก็ไม่ได้ถูกปะเธอต้องทำเธอต้องลงมือปฏิบัติแค่นั้นเอง
โอเค
ค่ะจบนะ
ขอบคุณค่ะ